กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้สาวสายก็พาเลาะนะคะ มาพบพ้อกับสาวสายพาเลาะพาแซบคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง สาวสายก็พาเลาะอีกคือเก่า เลาะชมบรรยากาศสวยๆเด้อค่ะ ตอนนี้สาวสายก็พาเลาะห้างคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง มาชมบรรยากาศสวยๆเนาะค่ะ อันนี้ก็คือชั้น G เด้อค่ะทุกคน ชั้น G กะอันนี้มีตลาดอาหารเนาะค่ะพี่น้อง ตลาดอาหารคนหลายหลาย สิพาออกมาชมบรรยากาศ ช่วงนี้ก็จะใกล้จะถึงวันแม่แล้วเนาะค่ะทุกคน บรรยากาศสวยงามเลยค่ะ ที่ห้างไอคอนสยามเด้อจ้า ใกล้จะถึงวันแม่แล้วเนาะค่ะ ขอให้แม่ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ โอ้ สะดุดพี่น้อง สะดุด เบิ่งบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะถึงวันแม่แล้วเนาะ เพิ่นก็จะเอารูปแม่มาวางไว้อยู่ในห้างเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูป จะมีคุณพ่อคุณแม่เนาะ เพิ่นมาวางไว้ ถึงฮอดเวลาวันแม่ก็มาวางไว้ บรรยากาศ อันนี้บรรยากาศข้างนอกเด้อจ้ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ มื้อนี้แดดแดดพี่น้อง ออกมาข้างนอกแดด บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าสวยงามเลยค่ะทุกคน ว้าว ท้องฟ้าดีมาก สวยงามมากๆเลยค่ะ ช่วงเวลาบ่ายๆเนาะค่ะ บรรยากาศห้างไอคอนสยามเด้อจ้ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อค่ะ เอาคลิปมาฝากทุกคน FC ทุกคนเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ บรรยากาศสวยๆยามแลงเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกเนาะค่ะพี่น้อง น้ำตก บรรยากาศร่มเย็นเลยค่ะทุกคน ร่มเย็นมากๆเลยค่ะ จะพาเข้าห้างคือเก่านะคะพี่น้อง ชมบรรยากาศเย็นๆค่ะ บรรยากาศดีมากๆ เลยค่ะ น้ำใสสะอาดเลยค่ะทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ <laughs> ເຂົ້າບໍ່ຖືກທາງແລ້ວເນາະ ເຂົ້າຜິດທາງແລ້ວເນາະค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะแยะมากมายนะคะพี่น้อง ໃຫ້ມາເບິ່ງມາຊົມບັນຍາກາດທີ່ຫ້າງໄອຄອນສະຫຍາມนะคะ บรรยากาศดีมากๆ เลยค่ะ ตอนนี้ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะเนาะค่ะเนาะ ออกไปข้างนอกก็แดดพี่น้อง มื้อนี้แดด แดดคักเนาะ ตอนนี้สาวสายก็ได้เข้ามาห้างแล้ว ออกไปข้างนอกอากาศมันຮ້ອນ มันแดดแฮงพี่น้อง ก็เลยเข้ามาเนาะ เข้ามาในห้างดีกว่า มันเย็นเนาะค่ะทุกคน ດຽວອາກາດເຢັນໆ ເນາະ ຊ່ວງບໍ່ມີແດດກໍຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງຊົມລິມແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາຄືເກົ່າค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆ ขอจบคลิปพຽງສ່ຳນີ້ລະค่ะ ขอบคุณที่เข้ารับชมเด้อค่ะเด้อ